10 กว่ากิโลบ่ต่ำຫັ້นนະ. ປາໂທ້ ໂອ້ໂຕ ໂຕ ໂຕ ໄປ ໂດດໄປກາງນະ ໄປກາງນະ. ໂອ້ ພໍໄດ້ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ກາຍ 20 ພາວ ໂຕນັ້ນ 10 ກວ່າກິໂລ ຢ່າ ພໍໄດ້ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ກັບປາສີຫອມ ໂຕໃຫຍ່ໆ. ມັນຂຶ້ນມາເຕີ ມັນດີຈັກໜ້ອຍນັ້ນນະ. ມັນແລ່ນລົງນີ້ພອງ ມັນແລ່ນມາເມື່ອກີ້. ມັນຢູ່ຮິມຝັ່ງພີ້ນາງ ມັນຢູ່ຕິດຢູ່ພີ້ ມັນບໍ່ຄ່ອຍຖືກເບັດນັ້ນນະ. ລະວັງລົ້ມໄດ໋ ມັນມື່ນຂະໜາດໃດ. ຢ່າ ໂນ ຕຶກໄດ້ແຫຼະ ຕຶກໄຂ່ ເອົາເລີຍ. ຕໍ່ໜ້າຫັ້ນກໍມີແຫຼະປານະ ຂວາມືຫັ້ນ ນ້ຳຕື້ນໆ ຢ່າ. ຢູ່ກັບໂຊວຽດຢູນຽນນີ້ນະ. ໂອ້ <laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. Say Russian Russian say.
На здоровье.
ໂອເຄ ຄົນໂຊວຽດ. ນ້ຳນ້ອຍໆ ໃຫ້ເປັນປາໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງ. 10 ກວ່າກິໂລ. ໜູ ເຮືອນັ້ນ 300,000 ປາຍໄດ້ ເຮືອນ້ອຍໆຫັ້ນນະ. ລູກຂ້ອຍມາແລ່ນເຂົາເອົາກ່ອນ. ໂຕຫຼັງຫັ້ນໃດ ຫຼັງຕິດຮິມນ້ຳຫັ້ນໃດ ເກົ່າໆ. ຄັນຈະຕຶກປາຮາລິເບີດ ມັນຕຶກທາງນີ້ ເຮົາຢາກຕຶກໃສ່ມັນກໍໄດ້ທາງນີ້. ປາຕາດຽວ ປ່ອຍໄປເລີຍ ປ່ອຍໄປ ພໍດູ ແບບປາຕາດຽວ ແບບບ້ານເຮົາແຫຼະນີ້. ນີ້ເຂົາກິນໃຫ້ບໍ່ ມັນ ຄັນເອົາໄປທອດໄປຫຍັງກໍລຳຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ເອົາປົດເອົາ ມັນເຈັບແລ້ວ ເອົາເລີຍ ເອົາໄປທອດ.
ໄປຊະ ໃຫຍ່ໄວ້ນະ.
ໄປລະ ໄປລະ. ປ່ອຍຄືນບໍ່ນະ? ໂອ້ ໄດ້ເອົາເລີຍ ມັນຕ້ອງປ່ອຍມັນ. ຕົວນ້ອຍກໍເອົາ ເອົາໄປແກງໃສ່ຜັກກູດ ເອົາໄປແກງໃສ່ຜັກກູດ.
โอ้ บักใหญ่ๆ ว้าว เอา ถอย ถอยลงมา ถอย ถอยลงมา ถอย ถอย ใจเย็นๆ ว้าว ดู ว้าว อู้ ว้าว ดู 10 กว่ากิโลบ่ต่ำหั่นน่ะ ว้าว ดู โอ้โห โต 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 ไป โดดไปกลางนะ ไปกลางนะเนี่ย โอ้โห โอ้ ว้าว ขึ้นเลย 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 ได้แล้วนะ
ว้าว
โอ้ ว้าว แต่เสียดายเว้ย เขาบ่ให้เอาพี่น้อง ในปลานี่นะ โอ้ เสียดายขนาดเนาะ งามๆ เนาะ ว้าว โอ้ บ่ได้แกงซ้ำ <laughs> บิ๊กว่าเลย แต่ว่าใหญ่ๆ เออฮะ โอ้ เกี่ยว บ่เกี่ยวแล้ว เอา เสียดายขนาดเนาะ โอ้ แก้มแกงใส่ผักกูดแล้วเว้ย <laughs> อ้าว อด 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 หนู มันมักอยู่จ้ะนะ หนู หนู มันมักอยู่จ้ะนะ แต่เวลาได้มันเอาขึ้นยาก ตัวใหญ่เอาขึ้นมันยาก Russian people ต้องเอาให้มันได้เด้อ Russian people เอาให้มันได้เด้อ บ่ต้องปล่อย ไอ้หอยได้ตัวใหญ่เหรอ หอยตัวใหญ่เหรอ หอยได้ตัวใหญ่อยู่นะ ได้ยินเขาว่าตัวใหญ่นั่น ปล่อยซ้ำ นี่ ถ้าต้นมันจะออกสีขาวๆ อย่างล่ำมันเนาะ ยาวจีก็เอาได้ แกงใส่หัวปลา เออ เอาไปใส่แกงผักกูด <laughs> พอแกงผักกูด
You think so?
The second one, you might get it.
ใครนอน
เนี่ยแตนนั่นดิ
โอ้แต่เขานอนอยู่นี่
เนี่ยแตนก็นั่งอยู่นี่
บ่ได้ไปสากพายมานี่เนาะมันได้มาเล่นละ จะไปเล่นเอาเงิน
แซ่บก็มันก็แซ่บอยู่
นี่เผาปลาหมกปลาเผาปลานี่ ปลาแจกอันนี้นี่เปิด
นี่เปิดตัวนี้เลยแม่เปิดขายนะเปิด
เปิดตัวนี้ เปิด
เปล่า
ลงซกเป็นลมนี่
ตัวใหญ่เนาะจากนอก
เออแจกใหญ่เนาะ
ใหญ่เว้ย แล้วปักกิ่งหน่อย
มันปลาเค็งมัน
ดอกฟันจุ้ง
มันวันเลย
โอ้แจก
นี่กินกับเจียวนี่
อันนี้เข้า
โอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาละ โอ้แซ่บ
มื้อนี้หมานหากินหมาน ผู้ก็ลดลูกกอพริกมะกอแล้วก็น้ำพริกนั่น
โอเคโอเค
นอนนอนละนอนนอนนอน
รถ
อันนี้มืดมืดที่สุดทำนี่แหละ阿拉斯ก้านะ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนี่พี่น้อง ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนี่ มานอนป่านอนดงต้องกลัวยามนี้มันจะบ่มืด
นอนอยู่ในรถ เด็กน้อยนอน
มันย้อนมันเป็นลูกปลาคิงอันนี้พี่น้องเขาฮ้องปลาแจ็คนะเนอะมันเป็นปลาคิงเนี่ยเป็นลูกของปลาคิง แม่นดอกเนาะลูกของปลาคิงเนาะโอเคเนาะแต่มันขึ้นมาก่อนอย่า ก็แล้วแต่
มัน
หลานมัน
มันบ่ได้ย้ายแล้ว
บ่เรียนชุดเท่านั้นแหละมันแต่มันทำเป็นลูกของปลาคิงแต่มันจะบ่ใหญ่ละมันชุดเท่านี้แหละนี่ ทำนี่ พูดนะกลางคืน阿拉斯ก้าพี่น้อง
ดีเกาะตัวบนไทยนี่
ฮอดเที่ยงคืนหรือบ่6 โมงเนาะฮอดเที่ยงหรือบ่หรือว่า ยังบ่ยังน้อยประมาณ10 ตี 5
ก็ได้เข้าป่า